ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าความสุข ความสุขที่ยิ่งใหญ่ใช่ต้องได้ในสิ่งที่หวัง อย่าให้อนิจจังมานำทางเราก้าวเดิน หากเกินจะรับได้ต้องตัดใจไม่สร้างเพิ่ม ความสุขแบบเดิมๆอยู่ที่ใจให้ปล่อยวาง ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นเกิดได้ขึ้นที่ใจเป็นที่แรก ถ้าจิตใจของเรามีความเพียงพอได้และปล่อยวางได้ พอใจในสิ่งที่มีและยินดีในสิ่งที่ได้นั้นแล้ว นั่นแหละคือเป้าหมายที่สูงสุดของชีวิตละ เพราะถ้าปัจจุบันเราปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างสุดใจสุดกำลังความสามารถแล้ว มันได้เท่าไหร่ นั่นแหละ นั่นคือวาสนาเรา ก็คือมีแค่นั้นแหละ ที่เราจะรับได้ในปัจจุบันนี้ เห็นคนอื่นทำได้แล้วได้ดีกว่า อยากจะได้เหมือนเขาได้เงี้ยมันใช่ไหมล่ะ เห็นช่างขี้ขี้ตามช่างมันใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นจะต้องคิดมากเลย ส่วนเรื่องอนาคตเราก็มุ่งมั่นทำปัจจุบันนี้ต่อไปสิ เดี๋ยวมันก็จะดีเองแหละ เพราะตราบใดที่เรายังไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ เราก็จะต้องไขว่คว้าหาเพิ่มไม่จบสิ้น นั่นแหละคือเหตุแห่งทุกข์ละ ซึ่งจุดสูงสุดของชีวิตนั้นนั้นมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะได้รับอะไรหรือเราจะได้รับเท่าไหร่ แต่มันอยู่ที่ว่าเราพอใจในสิ่งที่ตนมีหรือเปล่า ถ้าชีวิตเรามีความพอใจได้ในปัจจุบันนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเราวางทุกๆสิ่งทุกอย่างได้และฝากชีวิตของเราไว้กับปัจจุบันได้แค่นั้นเอง อะไรที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันนี้นั่นแหละคือผลของกรรมที่เราเคยทำไว้เมื่ออดีตชาติหรืออดีตนั่นเอง แต่สิ่งที่เราได้ก่อขึ้นในปัจจุบันนี้ มันก็จะเป็นผลเมล็ดพันธุ์ในการเวียนว่ายตายเกิดของเราต่อไปในภายภาคหน้าหรือชาติหน้า เพราะฉะนั้นแล้วก็เลิกเอานะ ปัจจุบันนี้ แล้วชีวิตเราก็จะเป็นไปตามนั้นแหละ สุขใดๆอยู่ที่ใจไม่ยึดติด เพราะชีวิตไม่ได้ฟิตต้องมีแค่ไหน หรือต้องมีจำนวนเท่านี้ถึงพอใจ ถ้าอยากนั้นไม่หาใช่สุขที่แท้จริง ยิ่งวิ่งหายิ่งได้มาซึ่งความทุกข์ ไปสะดุดอุปสรรคหลักเลยชิ่ง เมื่อหลักล้มคงจะแย่แผลลงดิน จะกลับตัวก็ไม่ชินวิ่งไม่เป็น คิดเอาเองเราอยากเป็นคนแบบไหน ก็ทำไปอีกไม่นานก็ได้เห็น ชีวิตนี้ที่กำหนดคือตนเอง มันจะเป็นไปตามกรรมจำไว้เลย อย่าอยู่เฉยเหมือนวาฬเกยตื้น ยืนโดดเดี่ยว หยุดชีวิตที่เด็ดเดียวดายสหายเอ๋ย ก้าวเดินไปหากสะดุดหยุดก่อนเลย ไม่ทำตามความคุ้นเคยเลยหยุดทัน ทำภารกิจในทุกวันให้มีค่า หากว่ากล้าได้กล้าเสียไม่เพลี่ยงพล้ำ ให้มันรู้กันไปเลยลองดูสักตั้ง ดีกว่านั่งรอดูผลแต่ตนไม่ทำ อย่าคิดฝันมันให้ไกลแต่ไปไม่ถึง จิตเป็นหนึ่งจึงทำได้ไม่คาดฝัน ทำให้ดีที่สุดได้แค่ปัจจุบัน อนาคตนั้นมันก็ยังไม่แน่นอน มีความสุข ตอนนี้ ย่อมทำได้ เรื่องอดีตอย่าใส่ใจให้เล่าร้อน ปล่อยวางซะจะพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอน ยอมรับได้ไม่ผิดหวัง ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร